คุณเคยรู้สึกประทับใจในความมีระเบียบวินัยของคนญี่ปุ่นไหม ไม่ว่าจะเป็นรถไฟที่ตรงเวลาจนแทบจะจับวินาทีได้ หรือวัฒนธรรมการทำงานที่เปี่ยมไปด้วยความทุ่มเทและการใส่ใจในรายละเอียด หลายคนสงสัยว่า อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จของประเทศนี้ วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันครับ ว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงมีวินัยและประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน พร้อมเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
Born to We. The good story for you.
ข้อแรก การปลูกฝังวินัยตั้งแต่วัยเยาว์ ที่โรงเรียนในญี่ปุ่น เด็กๆจะเริ่มต้นวันด้วยการกล่าวคำทักทายอย่างสุภาพต่อครูและเพื่อนร่วมชั้น ซึ่งช่วยสร้างความเคารพและความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม นอกจากนี้ การให้เด็กทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ และโรงอาหารด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่การฝึกความสะอาด แต่เป็นการสอนให้พวกเขามีความรับผิดชอบต่อสิ่งรอบตัว รู้จักคุณค่าของการทำงานร่วมกัน และปลูกฝังนิสัยการดูแลสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เด็กๆ เช่นนักเรียนในโตเกียว มักจะเดินทางไปโรงเรียนด้วยตัวเอง ซึ่งช่วยเสริมสร้างความรับผิดชอบและความมั่นใจในตนเอง สิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของวินัยที่แข็งแกร่ง ข้อที่ 2 การตรงต่อเวลา ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น การตรงต่อเวลาไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาท แต่เป็นการแสดงความเคารพต่อผู้อื่น ตั้งแต่ระบบขนส่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟชินคันเซ็นที่มีความคลาดเคลื่อนไม่เกินวินาที ไปจนถึงการประชุมหรือการนัดหมาย การมาสายถือเป็นการละเมิดความไว้วางใจ คนญี่ปุ่นได้รับการปลูกฝังเรื่องนี้ตั้งแต่เด็ก เช่นการไปโรงเรียนให้ตรงเวลา หรือการฝึกซ้อมกีฬาที่ต้องเริ่มและจบตรงตามกำหนด สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในสายตาของโลก ข้อที่ 3 การให้ความสำคัญกับการศึกษา ระบบการศึกษาของญี่ปุ่นไม่ได้สอนแค่เนื้อหาในตำราเรียน แต่ยังมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีม การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่มีการแข่งขันสูง เด็กๆต้องเตรียมตัวอย่างหนัก แต่ผลลัพธ์ไม่ใช่แค่คะแนนสอบที่ดี แต่ยังเป็นการสร้างนิสัยการตั้งเป้าหมาย และความพยายามที่ไม่ย่อท้อ ระบบการศึกษานี้ยังส่งเสริมให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต ข้อที่ 4 การทำงานเป็นทีม วัฒนธรรมการทำงานของญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับกลุ่มมากกว่าตัวเอง การทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้พวกเขาสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ ตัวอย่างเช่น ในบริษัทญี่ปุ่น การตัดสินใจสำคัญมักเกิดขึ้นจากการประชุมที่ทุกคนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ได้ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับองค์กร แนวคิดนี้ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการให้เกียรติความคิดเห็นของผู้อื่น และการทำงานร่วมกันอย่างสามัคคี ข้อที่ 5 การเคารพผู้อื่นและมารยาทสังคม คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการแสดงความเคารพต่อผู้อื่นในทุกๆด้าน ตั้งแต่การโค้งคำนับเพื่อแสดงความเคารพ ไปจนถึงการพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ และการเลือกใช้คำที่เหมาะสม ตัวอย่างที่น่าสนใจคือในร้านอาหารหรือร้านค้า พนักงานมักจะกล่าวคำทักทายและคำขอบคุณลูกค้าด้วยรอยยิ้มเสมอ แม้ว่าจะมีงานยุ่งหรือเหน็ดเหนื่อย สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมการใส่ใจ และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคม ข้อที่ 6 การปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประเทศญี่ปุ่นเผชิญกับภัยธรรมชาติบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือสึนามิ แต่คนญี่ปุ่นไม่ได้แค่รอดชีวิต แต่พวกเขาเรียนรู้จากเหตุการณ์เหล่านั้นและพัฒนาตนเอง ตัวอย่างคือการสร้างระบบอาคารที่ทนทานต่อแผ่นดินไหว หรือการพัฒนาระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ในด้านเศรษฐกิจ คนญี่ปุ่นคงยังพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบสนองต่อความต้องการของโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ข้อที่ 7 การให้ความสำคัญกับคุณภาพ kaizen เป็นแนวคิดที่ญี่ปุ่นใช้ในทุกด้านของชีวิต หมายถึงการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในโรงงาน การพัฒนาสินค้า หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น บริษัทโตโยต้าใช้หลัก kaizen ในการปรับปรุงกระบวนการผลิตอย่างละเอียด เพื่อเพิ่มคุณภาพและลดของเสีย แนวคิดนี้ทำให้ญี่ปุ่นเป็นที่ยอมรับในระดับโลกในเรื่องความสมบูรณ์แบบและนวัตกรรม และข้อสุดท้าย การสอดแทรกจริยธรรมในแบบเรียน ในโรงเรียนญี่ปุ่น เด็กๆจะได้รับการสอนให้เคารพกฎระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถว การดูแลความสะอาด และการช่วยเหลือผู้อื่น เนื้อหาเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน แต่ยังถูกนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างคือการสอนให้เด็กๆทิ้งขยะในที่ที่เหมาะสม หรือการช่วยเหลือคนแก่บนรถโดยสาร ความใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ทำให้สังคมญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม และนี่คือเรื่องราวที่ยืนยันว่า วินัยไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่มันคือกุญแจสำคัญที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและโลกได้จริงๆ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากทุกคนให้ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเอง แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วหรือยัง และมีอะไรอีกไหมที่เราสามารถปรับปรุงให้ดีได้กว่าเดิม เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆของตัวเราเอง